ครับ สวัสดีครับผม ผมนายช่างซ่อมได้นะครับ ก็ วันนี้เป็นคลิปหนึ่งที่ทางผม เข้าไปทำงานที่ ในเครือของ บริษัท System Form นะครับผมแล้วก็ได้ เข้าไปเปลี่ยน driver นะครับ ชุดขับของ คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ มันพังไป2ตัวแล้วครับ driver ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาถอดดูนะครับว่า driver เนี่ยมันเสียหายที่ตรงไหนนะครับ เป็นที่ IPM หรือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ก็ ตอนนี้ทางผม คิดว่าน่าจะเป็นที่คอมเพรสเซอร์เสียนะครับ แล้วก็ทำให้ชุด driver มีปัญหานะครับ พวกชุด IPM หรือว่าอุปกรณ์ภายในนะครับว่า มันมีปัญหาส่วนไหน ตัวนี้เป็นบอร์ด driver inverter ของ ตู้แช่นะครับตู้แช่นะครับ ก็ ตัวนี้ถ้า กำลังก็น่าจะขับ มอเตอร์ประมาณ1/2นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อ C-COP นะครับยี่ห้อ C-COP นะครับ แล้วก็สเปคนะครับ แจ้งมาก็คือประมาณนี้นะครับ C-COP แล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับของ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวทางผม จะทำการแกะนะครับ จะทำการแกะดูว่า อุปกรณ์ส่วนไหนมีการเสียหายบ้างนะครับ เพื่อประเมินว่าเป็นที่เราผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็ตอนนี้งานตู้แช่นะครับ ก็ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ซ่อมยากหน่อยนะครับสำหรับ ผมก็ไม่ได้ชำนาญนะครับ แต่ว่า บอร์ดชุดนี้ผมแกะเพื่อให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ในงาน refix นะครับ ทุกคนนะครับ ได้ดูนะครับ ว่ามันเสียหายที่อยู่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวให้ทางน้องกิมนะครับ เป็นคนถอดเนี่ยผมถ่ายรูปนะครับ พอดีผมเสียงแหบนะครับทำงานเยอะครับ เสียงแหบมาแล้วครับ ขอบคุณเดี๋ยวจัดการน้องกิม บอร์ดชุดนี้ ชุดที่ไหม้นะครับพอดีตัวนี้นะครับ บอร์ดผมไปรับมาแล้วก็มามันมีอาการไหม้นะครับ เดี๋ยวลองดูเพราะว่าเราใส่บอร์ดล่าสุด ชุดนี้บอร์ดไหม้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ ใส่ได้วันเดียวนะครับ เสียอีกนะครับ ก็เลยเราถอดดูภายในนะครับ ของบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ให้น้องกิมเป็นคนถอดนะครับ ก็วันนี้เสียงไม่มีนะครับพอดี ใช้พลังเสียงเยอะนะครับ2 คืนแล้วครับ ก็เลยเสียงแหบหน่อย นะครับเดี๋ยวน้องกิมเป็นคนถอดนะครับ ก็บอร์ดชุดนี้ก็เป็นบอร์ด รุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ที่ว่าใช้ใน ตู้แช่นะครับก็ น้องๆเพื่อนๆนะครับได้ รับชมแล้วก็เอาเป็นวิทยาทานนะครับประมาณนั้นนะสำหรับมือใหม่มือเก่าหรือว่า เจ้าของนะครับ ตอนนี้ก็งานพวกนี้ก็น้องเอาน็อตนี้ก่อนไม่ต้องไปพลิกหลายรอบ น็อตนี้แล้วก็พอดีมันใช้เป็นดอกจันนะครับ เป็นประแจดอกจันมันก็เลยถอดยากหน่อยนะครับใช้ไร้สายผมไม่ได้นะช้านิดนึงนะ น้องกิมมืออาชีพครับเดี๋ยวนี้ถอดพัดลมวันหนึ่ง20 ตัวแล้วครับไม่ธรรมดานะน้องกิมนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมก็ พอเป็นวิทยาทานนะครับผมก็ไม่ได้เก่งมากนะเรื่องงานพวกนี้นะครับแต่ก็ผมมีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ นิดหน่อยนะครับก็เลยพอไปได้นะครับพอไปได้ นะครับ ก็บอร์ดตัวนี้มันเป็นบอร์ดขับ คอมเพรสเซอร์ ของตู้แช่ freeze นอน3ประตูนะครับกระจกใสนะครับ ก็น่าจะขับมอเตอร์ ระดับนี้ได้นะครับ ระดับมอเตอร์ของอินเวอร์เตอร์ระดับ 9,000 BTU ของแอร์นะครับคิดว่าประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า driver มันใหญ่นะเดี๋ยวถอดดูเดี๋ยว ผมเคยถอดแล้วครับเคยถอดแล้ว แล้วก็นี้ถอดของจริงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าภายในมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ วิเคราะห์อาการนะครับว่า พวก IPM พวกนี้ระเบิดไหมนะครับแต่ว่ามันช็อตส่วน ชุด แจ็คเสียบนะครับไม่นะครับบริเวณนี้นะครับ ก็ทางผมตอนนี้สั่งอะไรไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มานะครับก็มีซากก็ถอดดูก่อนนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ของพวกนี้ก็เราเก็บไว้ครับเป็นอะไรได้นะครับเป็นอะไรได้ผมก็คิดอยู่ว่า ถ้าเกิดชุดนี้กับชุดนี้เสียคนละจุดผมจะ บอร์ดชุดนี้นะครับแล้วก็บอร์ดชุดนี้ถ้าเสียคนละจุดผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับอุปกรณ์นะครับ ก็ยังไม่ได้เก่งนะครับยังไม่ได้เก่งก็หัดไปเรื่อยๆนะครับก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ งานอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ก็สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับช่างแอร์นะครับ อีกประมาณ4 ปีข้างหน้าเราก็น่าจะเจออินเวอร์เตอร์ 100% นะครับ ก็พยายามศึกษาไว้นะครับ ทำแอร์ไม่มีเครื่องเชื่อมไม่มีมิเตอร์นะครับ ล้างอย่างเดียวนะครับก็ ความน่าเชื่อถือหรือว่าการวิเคราะห์อาการการ เราไปเจอหน้างานนะครับเราไม่สามารถช่วยเหลือลูกค้าได้นะครับ ต้องจ้างคนอื่นอีกนะครับ มันก็ทำให้ ความน่าเชื่อถือของเราลดลงนะครับ นะครับ ก็ช่วยก็ต้องศึกษากันนะครับ ศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนนะครับ ใครมีอะไรดีๆแลกเปลี่ยนนะครับ สำหรับผมก็ความรู้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็พยายามนะครับ ถ้ามีก็ แลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนกัน ก็น็อตเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะพอดีกล้องผมไม่ชัดเท่าไหร่นะ มันถอดยากหน่อย ผมก็ไม่ทราบว่านำเข้ามาจาก ที่ไหนนะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ชุดนี้นะครับ น่าจะเป็นบอร์ดนำเข้านะครับไม่มีภาษาไทยเลยนะครับ ก็มันจะมีแจ็คนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ก็แจ็คประมาณนี้นะครับ แจ็คประมาณนี้มันจะไม่มีชุด overload แล้วก็รีเลย์อยู่ที่ตัวหัวมันนะหัวคอมนะ มันมาเป็นสาย UVW นะครับ ทางน้องกิมถอดอยู่นะครับ ก็ ขลุกขลักหน่อยนะครับพอดีมันเป็นน็อต ดอกจันแล้วก็ช่างเราฝีมือดีด้วยนะครับ มือฉมัง <laughs> เสียงไม่มีเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าอินเวอร์เตอร์หรือธรรมดาก็แจ็คตัวนี้ครับจะบอกนะครับ แล้วก็ตัว มอเตอร์มันจะบอกแจ้งเป็นไฟ DC ประมาณนั้น มันจะแจ้งสเปคว่ามันกินไฟอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เหมือนตัวนี้ก็ มันเป็น มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ของ แอร์นะครับ มันเห็นไหมมันมีสัญลักษณ์มันบอกว่า DC มอเตอร์ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นไฟกระแสตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆถ้าสังเกตก็ดูที่คอมเพรสเซอร์นะครับ แต่เหมือนตัวนี้มันจะมีชุด กัน overload นะตัวนี้มีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้มัน หกตัวนี้ก่อนนะครับหกตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้เป็น sink ระบายความร้อนนะครับ ก็ ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็กนะครับ ไม่เล็ก พอต่อไปข้างหน้าก็เป็นงาน เครื่องเย็นก็เป็นอินเวอร์เตอร์ 100% นะครับ เดี๋ยวนี้ตู้เย็น ประตูเดียวไม่รู้ ทำอินเวอร์เตอร์มาแล้วหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ว่าอะไรช่วงหลังนะครับ ของตระกูลอินเวอร์เตอร์เครื่องซักผ้าตู้เย็นแอร์นะครับ ราคามันไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ยุคประมาณ 15 ปีที่แล้ว เพื่อนผมเคยไปซ่อมนะครับแอร์ บอร์ดอินเวอร์เตอร์พานาโซนิกนะครับ ศูนย์ขายอยู่ 8,500 บาทนะครับ แล้วมันแอร์ 9,000 นะครับ พอดีผมไปเจอบอร์ดเก่านะครับ ตัวมอเตอร์ CT เสีย นะครับ ก็ซ่อมให้เขาได้ก็เขาก็โอเคอยู่ครับ ตอนนี้ยังใช้อยู่ครับ มอเตอร์ CT นะครับเสีย ชุด CT นะครับ ชุดสร้างความถี่ให้กับ ตัวเป็น น่าจะเป็นไดของ IPM นะครับตัว วงจรชุดนั้นนะครับ ก็มาตอนหลังก็ลำบากตรง งานซ่อมมันลำบากตรงที่แผงเขาไม่มีวงจรมาให้นะครับ ทางช่างก็เลยซ่อมยากหน่อยนะครับสำหรับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีวงจรนะครับ มันก็ไม่ได้ยากครับสำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์คนที่มีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ตอนนี้มัน หนึ่งคืออะไรหายากนะครับสองคือ ถ้าเกิดคุณทำงานซ่อมนะครับคุณต้องมีอะไรในมือนะครับอะไรแยกชิ้นไม่ค่อยมีนะครับมาเป็นชุดนะครับ ก็บอร์ดเครื่องผ้าก็เหมือนกันนะครับ น้องกิมถอดนี้10 นาทีแล้วน้อง ยังไม่เสร็จเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ ถอดยากผมก็จะถอดยาก ถอดยากมาก ก็ชุดนี้ผมถอดมา IPM แตกครับ ถอดแล้วตอนนี้ผมถอดออกมาดูแล้ว IPM พังนะตัวนี้แต่ตัวนู้นถ้า IPM ไม่พังเดี๋ยวผมลองสลับดูนะครับ เผื่อรอดนะครับ ดันไปหน้าดันไปด้านหน้า แกะขวานี่ก่อน แกะมาเลย ดึงมา ครับเดี๋ยวได้เห็นบอร์ดนะครับ มาแล้วครับบอร์ดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ นี่ IC ขับนะครับ IPM ขับมอเตอร์นะครับตัวนี้นะครับก็ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เดี๋ยวผมขออนุญาต ออกไปที่แสงนะครับดูว่ามันมีรอยแตกไหมนะครับ ก็บอร์ดสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยการแตกนะครับมีแต่ชุดแจ็คนะครับชุดแจ็คตัวนี้ไหม้นะครับ ไม่รู้ว่ามาจากหลวมหรือว่ามันกินโหลดเยอะนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็โออยู่น่าจะสลับกันได้นะครับ แต่ว่า งานถอดปริ้นสองหน้านะครับ ปริ้นสองหน้าถอดยากหน่อยครับก็มาตัวนี้นะครับเดี๋ยวถอดตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ capa filter นะครับตัวนี้ชุดกรอง สัญญาณนะครับไฟเข้านะครับ L N นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ป้องกันไฟเกินชุดป้องกันไฟเกินและชุดกรองความถี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นหม้อแปลง switching นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็บอร์ดทำมาง่ายๆนะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ของ ตู้แช่นะครับ ไม่ได้ดูซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็มีฟิวส์ชุดนี้ฟิวส์ชุดนี้ภาคจ่ายไฟนะครับด้าน hot ด้านร้อนนะครับ ฝั่งร้อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ IC ขับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเกมถอดตัวนี้ด้วย ตัวนี้ น่าจะรอดนะตัวนี้นะครับคิดว่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนี่ครับมาช็อตตรงนี้บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอะไรดูนะครับ เดี๋ยวต้องหา เนี่ยครับ IPM ของตระกูลแอร์ตัวใหญ่นะครับ ก็ ใกล้เคียงนะครับตัวนี้แอร์12,000รู้สึกว่านะครับ อ๋อไม่ใช่12,000ครับ36,000ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่า IPM หรือชุดเรียงกระแสจำไม่ได้ครับถอดไว้นานแล้ว แต่ตัวนี้ ชุดเรียงกระแสนะครับแล้วก็ IPM มันจะอยู่ตัวเดียวกันนะครับ วงจรมันก็เลยเล็กนะครับคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ไดโอดเรียงกระแสมันน่าจะอยู่ชุดเดียวกันนะครับ มันก็เลยวงจรเล็กนะครับไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็มันไม่มีตัวชุดรับรีโมทไม่มี อุปกรณ์อะไรที่ยากแค่ขับนะครับมาขับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ไฟตัดต่อเป็น แทมดิจิตอลยี่ห้อ รู้สึกว่าจะเป็นคาเรลนะครับน่าจะยี่ห้อนี้นะคาเรลนะครับ ใช้แทมยี่ห้อนี้นะครับ ก็น้องกิม ไม่ผลักออกได้เลยฝั่งนี้แตกอยู่มันแตกอยู่ ถอดข้างหน้านี่ก่อน ก็เดี๋ยวมาดูแสดงว่ามันเสียคนละที่กันนะครับไอ้คนละจุดนะ ประมาณนั้นนะครับ เสียงไม่มีเลยครับ ก็น่าจะเดี๋ยวเปลี่ยน ซ่อมตัวนี้ดูนะครับเพราะว่ามันเสียคนละจุดนะครับเดี๋ยว ยำอะไรกันได้นะครับถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ แผงทำง่ายๆเลยครับทำง่ายๆนะครับ แล้วก็บอร์ดเป็นบอร์ดหน้าเดียวด้วยนะครับ เป็นสองหน้าแต่ว่าด้านล่างไม่วางอุปกรณ์นะครับ เป็นปิ้นสองหน้านะครับวิ่งสองหน้าแต่ว่า ด้านล่างไม่มีการวางอุปกรณ์อะไรเลยครับ แค่มีแค่วงจรแล้วก็ด้านบนนะครับ ก็เทคโนโลยีน่าจะประมาณ พี่ไชน่านะครับคิดว่านะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวตัวนี้ครับถอดนะครับ แกะออกเลย ดึงออกมาเลย ได้ไหมยังติดน็อตโอเค เหลืออีกตัว สองตัวอ้อออกแล้ว นะครับ นี่ครับตัวนี้ ถอดออกมาเลย นะครับตัวนี้ IPM ชุดขับนะครับขับมอเตอร์นะครับเจ๊งนะครับ นี่ทางผมวิเคราะห์คิดว่าคอมเพรสเซอร์พังนะครับ น่าจะคอมเพรสเซอร์เสียนะครับแต่ว่า ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่า ทางผมเข้าไปเปลี่ยนแล้วก็องศามันได้นะแล้วกลับเลยนะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งอีกวันหนึ่งครับ เสีย อีกก็เจอ IPM พังนะครับ อาการเสียในบอร์ดที่ว่าเรา คือพูดง่าย มันกินบอร์ดไปสองอันแล้วครับสองชุดแล้วนะครับแล้วก็เสียคนละจุดด้วยนะครับเลยวิเคราะห์อาการยากนะครับ แต่น่าคิดว่าน่าจะเป็นที่ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เสียด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยกบอร์ดด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมนายช่างซ่อมได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับแล้วก็ มีอะไรก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับ วิชาชีพนะครับสำคัญนะครับความรู้สำคัญนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับผม อย่าลืม